สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2567 ของชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวธาตุดินที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภโดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรง เพราะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง อยากให้ทุกคนรับฟังเป็นแนวทาง สิ่งไหนดีเราก็รับไว้นะเพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป ส่วนสิ่งไหนที่มันไม่ดีคำทำนายออกมาไม่ดี ก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ เพียงแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทนะระมัดระวังตัวไว้บ้าง หรืออาจจะนำข้อคิดดีๆคำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ จงรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงจะดีหรือไม่ดีนะ อยู่ที่การกระทำเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ความคิดและการกระทำที่ดีจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ Temperance 3ไม้เท้า 5ถ้วยนะคะ King of Pentacles Magician 1ถ้วยนะคะ The Star 10 ดาบ เด็กถือไม้เท้า และใบสุดท้ายนะคะ High Priestess มีดวงพลิกฟื้นนะคะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะ หรือที่มันดีอยู่แล้ว ก็จะดีขึ้นทวีคูณนะ ดีแบบฉุดไม่อยู่กันเลย หรือถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็จะถูกพัดผ่านออกไป มีดวงได้ฟื้นตัวนะ ประหนึ่งว่าสามารถลืมตาอ้าปากทำอะไรได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นช่วงของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เรียนเสริมเรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจแม้ว่าอาจจะเรียนจบแล้วนะ แต่การเรียนรู้ของคุณไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ ถ้าคุณสนใจเรื่องไหน คุณก็จะหาข้อมูลศึกษาอย่างถ่องแท้นะ ประมาณว่าฉันต้องรู้ให้ได้ คุณจะรู้สึกภูมิใจนะคะ ถ้าคุณทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้เนี่ยให้สำเร็จด้วยตัวของคุณเองได้ ช่วงนี้แอคทีฟมากๆ แต่ก็มีหลายคนนะคะที่เหมือนจะหมดไฟในการทำงาน หมดไฟในการทำสิ่งต่างๆ ขาดแรงจูงใจ เบื่อเครียดนะคะนะคนทำงานนี่เป็นกันเยอะ ก็หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะ อย่ามัวแต่ทำงานอย่างเดียว ออกไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยไปนะทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบ ที่ทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุข อาจจะไปแบบดูหนังฟังเพลงนะออกกำลังกาย ปลูกต้นไม้นะคะ หรือจะลองนั่งสมาธิก็ได้นะ ก็เป็นการผ่อนคลายที่ดีมากๆ ก็จะช่วยฝึกจิตใจให้มีความสงบสุขนะคะนะภาวะหมดไฟมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน เพียงแต่ว่าเราจะสามารถขจัดให้มันออกไปจากตัวเราได้อย่างไรนะคะนะหรือไม่แม้เราจะเบื่อยังไง แต่เราก็ต้องทำนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำมันเหมือนจะมีภาวะบีบบังคับที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็ต้องพยายามนะดึงสติกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง ท้อได้เบื่อได้ แต่อย่าให้มันเกิดขึ้นนานนะก็ต้องกระตุ้นตัวเองอยู่เสมอนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยนะชีพจรรองเท้ากันเลยขึ้นเหนือล่องใต้ตลอดไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะ แต่การเดินทางอ่ะดีนะคะ เดินทางแล้วดีนะ เดินทางแล้วปัง เดินทางแล้วก็จะได้เงินได้ความโชคดีกลับมา มีความโดดเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจาวาทศิลป์นะคะ ถ้าคุณอยากได้อะไรนะให้พูด คุณจะได้สิ่งนั้นมานะคะ แต่ก็ต้องใช้คำพูดในทางที่ถูกที่ควรด้วยคำพูดคำเจรจาการสื่อสารของคุณนะค่อนข้างมีเสน่ห์ เจรจาเรื่องของการค้าการขายผลประโยชน์ต่างๆ ก็จะประสบผลสำเร็จดีนะ พูดจาดีเจรจาดี หรือว่าอาชีพที่แบบว่าต้องใช้คำพูด ใช้การเจรจาต่างๆ ก็จะดีมากๆนะคะ พูดแล้วก็จะมีเงินมีทองเข้ามา และหากคุณคิดดีทำดีอยู่เสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะอวยพรให้คุณทำอะไรก็สำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องเงิน เรื่องเรียน เรื่องทำมาหากินต่างๆ คุณจะสมหวังอย่างที่ใจปรารถนานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองให้คุณปลอดภัย ยามเดือดร้อนมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ทำอะไรก็ราบรื่นไม่ติดขัดนะคะ จะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้มีความมั่นใจห้ามท้อนะคะ อย่าดูถูกความสามารถตัวเองนะ คนอื่นดูถูกความสามารถเราได้ แต่เราอย่าดูถูกตัวเองนะคะนะคุณอาจจะทำได้ดีเกินคาดก็ได้ แล้วเราก็อย่าไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบๆ ความคิดลบๆของคนอื่น หรือเอาคำพูดดูถูกดูแคลนของคนอื่นเนี่ยมาบั่นทอนจิตใจของเรา ก็ปิดหูปิดตาบ้างนะ เราไปโฟกัสกับเป้าหมายของเราเป็นหลักจะดีกว่านะคะนะเราทำดีมันก็เข้ากับตัวเรานะไม่ใช่ใครนะคะนะเราทำดีมันก็นะมันก็เป็นผลดีกับตัวเรา ดังนั้นไม่ต้องไปสนใจใครทั้งนั้นนะคะ ก็แนะนำนะให้ชาวราศีกุมทำบุญเกี่ยวกับการสร้างเจดีย์นะคะ ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาสร้างศาลาสร้างโบสถ์นะทำบุญเกี่ยวกับวัดก็จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคงนะคะหรือบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคทรัพย์ให้แก่องค์กรสาธารณกุศลบริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรผลบุญจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้มันผ่านพ้นไปนะคะก็ขอให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยดูแลผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุดนะคนที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะไม่มีชีวิตเนี่ยไม่มีทางตกต่ำแน่นอนนะทำบุญครั้งไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะเพราะท่านคือพระในบ้านที่เราต้องดูแลให้ดีที่สุดนะคะด้านการงานนะของชาวราศีพฤษภนะคะการทำงานมีความสำเร็จดีนะมีโอกาสได้สร้างผลงานที่โดดเด่นมีชื่อเสียงใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบให้มีความเหมาะสมมากขึ้นนะคะใครที่ทำงานที่แบบว่าเกี่ยวกับความสวยความงามทำงานด้านแฟชั่นออกแบบเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องสำอางอะไรที่มันเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยล้วนแล้วดีหมดเลยนะงานออนไลน์ก็ยังทำเงินได้ดีใครขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะช่วงนี้ยอดขายปังดีมากๆหรือใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็มีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขากิจการเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆซึ่งโดยรวมแล้วนะเรื่องการทำงานเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเกิดความสำเร็จนะคะก็ขอให้นะมีความมานะพยายาม งานบางอย่างนะหากมันยังทำไม่สำเร็จสักทีก็อย่าท้ออย่าหยุดทำถ้าเราหยุดนะที่ผ่านมามันก็จะไม่มีความหมายอะไรเลยมันจะเสียเวลาเปล่าๆนะคะดังนั้นเราต้องเดินหน้าต่อไปนะอุปสรรคปัญหาระหว่างทางคือบททดสอบที่เราต้องผ่านไปให้ได้ศัตรูที่แท้จริงของเราก็คือใจของเรานี่แหละนะคะถ้าใจสู้ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ความสำเร็จอะมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมอดทนอีกนิดนะและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะด้านการเงินนะก็เป็นเดือนที่จะมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะคะพบช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆจะได้เงินพิเศษเงิน OT ได้เงินจากการเจรจาต่อรองกับจากการใช้คำพูดนะคะคำพูดก็จะเรียกเงินเรียกทองเข้ามาดีมากๆยิ่งถ้าใครเนี่ยค้าขายนะช่วงนี้จะมีเงินเข้ารัวๆกันเลยได้เงินที่คาดหวังนะก็ยิ้มรับทรัพย์กันเลยนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะเคลียร์หนี้สินได้ด้วยนะก็ขอให้ขยันทำงานไม่ขี้เกียจรับรองเลยว่านะไม่มีทางอดนะคะเงินเข้ามาดีนะแต่ก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่าเลี้ยงดูคนในครอบครัวค่าเดินทางค่ายานพาหนะจิปาถะไปหมดเลย ก็ควรที่จะวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีด้วย อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ควรที่จะงดไปก่อนนะคะนะงดเว้นให้ใครยืมเงินด้วย เพราะมีเกณฑ์จะไม่ได้คืนสูง เหมือนแบบว่าให้แล้วให้เลยทวงก็ยาก ก็ตัดปัญหาไม่ให้ยืมดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าใช้เงินตามอารมณ์นะ บางทีเราเห็นของที่เราชอบเนี่ย เห็นปุ๊บเนี่ยซื้อเลยจ่ายไวด้วย แต่พอซื้อมาแล้วก็มานั่งนึกเสียดายภายหลังนะคะ เสียดายเงิน อันเนี้ยไม่ดีนะ ก็ต้องระงับความอยากนะคะ ระงับกิเลสของเราให้ได้นะคะ ถ้าเราสามารถที่จะ ปรับตรงนี้ได้ก็จะดีมากๆนะ ก็ซื้อของที่มันจำเป็น ซื้อของที่มันจะทำประโยชน์ให้กับเราดีที่สุดนะคะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะ เริ่มจากคนโสดนะคะ คนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่อาจจะไม่ค่อยจะตรงสเปคเราเท่าไหร่นะคะ แต่อาจจะด้วยนะ มีบุญมีกรรมด้วยกันมา ก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยได้มาเจอกัน มีความรู้สึกดีๆให้กัน แม้ว่าต่างจะไม่ค่อยตรงสเปคกันเท่าไหร่ แต่ก็พอคุยกันแล้วก็ถูกคอ เหมือนเคยเจอกันในสถานการณ์เดียวกัน มีความเข้าอกเข้าใจกัน มันเลยทำให้ต่างแบบรู้สึกผูกพันกันง่าย ก็มีโอกาสที่จะหายโสดได้นะคะ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเอง สำหรับความรักที่มันไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะด้วยยังเป็นรักเผื่อเลือกอยู่หรือเปล่า คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง เหมือนยังไม่สามารถเติมเต็มให้กันพอ มันยังเหมือนแบบยังมีตัวเลือกด้วยกันอยู่นะคะนะเป็นรักเผื่อเลือก มันก็เลยยังไม่ลงเอยกันสักทีสำหรับคู่รักที่คบหากันอยู่ ก็ระวังเรื่องของคำพูดคำเจรจา ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะ มีปัญหาที่มันมาจากการใช้คำพูด จากการไม่เข้าใจกัน เกิดความน้อยอกน้อยใจนะคะนะเวลามีปัญหาเกิดขึ้นก็พยายามพูดคุยกันเยอะๆ จับเข่าคุยกัน เคลียร์กันให้เข้าใจก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายไปมากกว่านี้ ยิ่งนานยิ่งเคลียร์กันยากนะคะ หรือหากเรามีแฟนอยู่แล้วนะ อย่าคิดนอกใจนะคะ อย่าทำเรื่องผิดศีลธรรมโดยเด็ดขาด อย่าไปสร้างวิบากกรรมให้กับตัวเอง หรือถ้าเราไม่โอเคกับแฟนคนปัจจุบันนี้นะคะ อยากไปเริ่มต้นกับคนใหม่ เราต้องจบจากคนเก่าก่อนนะ อย่าไปคบซ้อน เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนักนะ ถ้าไม่สบายอยู่ก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ต้องใช้ชีวิตไม่ประมาทด้วยนะคะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันมักจะมาแบบไม่รู้ตัว เราก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้นะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส ยิ้มรับกับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้น และหาเวลาออกกำลังกายด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภและชาวลัคนาพฤษภสำหรับเดือนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะ มารับพลังบวกร่วมกัน ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเผชิญอยู่กับเรื่องแย่ๆ เรื่องหนักๆอะไรก็ตามแต่มันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะ มันเข้ามาได้ มันก็ออกไปได้เหมือนกันนะคะ สิ่งร้ายๆมันมักจะมาพร้อมกับสิ่งดีๆเสมอ ชีวิตคนเราผิดพลาดได้ แต่ก็ต้องพร้อมที่จะแก้ไขและลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้ง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านด้วย อาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ